โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
และวันนี้ WatchWhy Review มา
กลับมาอีกครั้ง
กลับมาอีกครั้งหนึ่งถูกต้องกับพี่เตยและก็พี่กรีนนะคะ
พี่กรีนนะคะจะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้
นอกจากธี่
ที่
หยด 2 นั่นเอง
โอ้ค่ะนี่เป็นเวลาตีหนึ่ง
ใช่ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งเพราะว่าเราอ่ะเพิ่งดู รอบ
รอบสี่ทุ่มเสร็จ
4 ทุ่ม เออแล้วก็ออกมาจากโรงนะคะเราก็เลยจะมารีวิวเลยซึ่งหนังเนี่ยน่าจะเข้า
สี่ทุ่มเสร็จ ใช่
ในวันที่เราดูแล้ววันที่เราอัดรีวิวเนี่ย
เมื่อไม่กี่วันเนาะเมื่อมาอาทิตย์นี้เลยอาทิตย์นี้เลยอ่ะพฤหัส
ก็คือเข้าวันพฤหัสเราดู
บนคืนวันเสาร์
กันคืนวันเสาร์หลังจากถ่ายงานเสร็จ
ใช่เขาไม่มีเวลาดูแล้วเราก็ต้องมาดูตอนนี้
นะฮะใช่ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเคยดูคลิปของเราไปเนี่ย ตอนภาคแรกเนี่ยเราก็มาทำรีวิวกันเรียบร้อยนะคะ
ใช่ ถูกต้องแล้วเราจะพลาดได้ยังไงนะคะทุกคนที่สอง
กับธี่หยด 2นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรีวิวกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะฟังอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราเหมือนเดิมนะจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม สามารถกด Super Thanks ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผม
ได้ใช่ ป่าพี่เต้ยเป็นไง คือ
เรา ก็คือ
เอาจริงก็
หนึ่ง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 เลยคือพอมันเป็นภาคต่ออะเราก็พอรับรู้เรื่องราวได้แล้วล่ะ
เออ อืม
แล้วก็
เพราะมันจะเป็น3
เนื่อง
ปีให้หลัง
ใช่แล้วสิ่งหนึ่งอ่ะคือด้วยความที่ตอนที่มันเป็นเรื่องเล่า
อืม
อยู่ในรายการวิทยุใช่ไหมเออในออนไลน์อะเราก็รู้แหละว่า
เราพอจะรู้ ใช่โครงเรื่องมันจะประมาณไหน
เรื่องราว เรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ว่าไอตอนสองอ่ะไอตอนธี่หยดสองอ่ะ
อืมเขาจะขยายออกมาเป็นยังไงอันเนี้ยรอลุ้นอยู่
เขาเออจะขยายออกมาเป็นยังไงใช่ จากที่ดูตัวอย่างเราก็มาดูอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
พอรู้เรื่องอยู่นะจากตัวอย่างที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
และแต่ว่าพอได้มาดูเต็มๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันสนุกมาก
อันเนี้ยเพราะว่าพอคิดเห็นเหมือนพี่เต้ยคือมันสนุกมากจริงๆคือมันเป็นหนังผีที่เราเคยพูดกันไปเมื่อตอนปีที่แล้วในคลิปธี่หยดหนึ่งเพราะว่าเราพอจะรู้สไตล์หนังที่เขาทำมาในธี่หยดหนึ่งแล้ว
ๆเออ
เราที่เราพูดกันไปว่าแม่งมันทำออกมามันมากเลยอะแล้วคือดูในโรงคือสนุกมาก
มันมาก แล้ว คือพอมาในธี่หยดสองอ่ะ
ธี่หยดสองอะ
มันยิ่งทวีคูณความเป็นแอคชั่นเพิ่มเข้ามาอันเนี้ย
คือเหมือนเขาจัดเต็มไปเลยอะ
ต้องยอมรับนะคือแต่ว่าความบรรยากาศความหลอนความน่ากลัวก็ยังคงอยู่แต่ว่าอันเนี้ย
น่ากลัวยัง อืม
ต้องยอมรับว่าเขาใส่ความเป็นแอคชั่น
เป็นแอคชั่นเอาเราคิดว่าประมาณแบบ70-30เลยแต่ถามว่าถึงว่า production ทั้งหมดที่เขาทำให้บรรยากาศมันรู้สึกหลอนนะเขาทำได้ถึงแบบยังเหมือนเดิมอ่ะบรรยากาศบ้านอะไรพวกเนี้ยถ้าเทียบกับ
อืมอืม
ในภาคที่หนึ่งอ่ะสัดส่วนความน่ากลัวมันก็จะน้อยกว่านึกออกปะมันก็จะเน้นไปทางเหมือนแบบการผจญภัยเหมือน
อ่าใช่
Survivor อะไรประมาณนั้น
เอออันเนี้ยคือข้อแตกต่างคือถ้าเกิดว่าทุกคนจะมาคาดหวังบรรยากาศหลอนๆของบ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเลยว่าภาคสองเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอมากขนาดนั้น
วูวูอ่ะเออ อืมเพราะมันเหมือนจะเป็นเส้นเรื่องใหม่นิดนึงเป็นการเดินทางของยักษ์
ใช่ใช่ ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติว่า ถ้าเราจะมาเสพความสนุก
อืม
มาเสพ production
อืม
มาเสพการแสดงอ่ะเรารู้สึกว่าภาคเนี้ย
อืม ให้
ให้กับทุกคนมากจริงๆอ่ะหนึ่งเลยอย่าง
จริง
production อย่างเงี้ย
อืม
คือใน setting ฉากป่าหรืออะไรก็ตามอ่ะเรารู้สึกว่า
เนาะ ทำดีมากเลยอ่ะ
เขาทำดีมากหรือเอฟเฟกต์ต่างๆในฉากแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาทำค่อน ข้าง
Production House ดีมากแบบ
เขาทำแบบได้ถึงมาก
อืมถึงมาก
คือเห็นถึง detail รายละเอียดของอะไรฉากบางฉากที่มัน่
ใช
มีความสมจริง มีความให้เห็นจะจะกับตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือ
คือดูเหมือนเสมือนจริงอ่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถมารับชมได้เลยอะ
ให้ เสพได้อย่างแบบ
ว่าแบบว่าจะเห็นถึง production
จุใจมาก
ของฉากของการเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้อย่างจัดหนักจัดเต็ม
แล้วคือนี่คือรู้สึกว่าหนังไทยแบบคือทีมงานไทยเก่งเนาะแบบพอเห็นผลงานออกมาแล้วโอ้โหแบบการจับภาพมุมสูงกล้องแบบ
อืม
มุมแบบเวลาหมุนอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้บรรยากาศแม่งโคตรหลอนเลยอะ
อืม แล้วเรารู้สึกว่า อันเนี้ยมันมีความกลมกล่อมของบทนะคือมันให้หลากหลายอารมณ์มาก
อืม
คือเรารู้สึกว่า ผู้กำกับหรือว่าทีมสร้างอะเขาตั้งใจให้มันออกมาอารมณ์นี้
อืม
mood นี้เลยอะคือมันยังมีทั้งความตื่นเต้น
อืมอืม
มีความหลอน มีความระทึก
อืม
มีความกลัว มีความ comedy
ใช่ใช่
อยู่ด้วย แล้ว
ซึ่งมันไม่ได้ทำให้มูดของเส้นเรื่องมันแตกนะ
ใช่เอออันนั้นนะยอมรับเลยนะว่าความเป็น
ใส่มาดี
comedy ที่ใส่เข้ามา มันไม่ได้ทำให้เส้นเรื่องหรือว่า mood
อืม
ของหนังอ่ะ มันบิดเบี้ยวไปเลย
อืม
คือมันเป็น comedy ที่ใส่ออกมาแล้ว ในจังหวะที่พอดีแล้วมันไม่มากเกินไป
ใช่ใช่มันดูแล้วมันเลยเพลินมันเลยกลายเป็นเพลิน
เออ มันเลยเหมือนได้เบรกอารมณ์ให้กับคนดูด้วยอะ
สนุก ใช่เพราะบางทีมันแบบเราก็ตื่นเต้นมันลุ้น
คือบางทีมันลุ้นมันลุ้นมากเกินไป แต่ว่าพอมีซีน comedy เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
กูได้พักสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่อันเนี้ยเนาะ
แล้วการแสดงทุกคนดีเหมือนเดิมเลยเนาะ
อันเนี้ยต้องยอมรับว่าการแสดงดีขึ้นมากจริงๆคือแบบในแง่ที่ว่า
โหแบบ ดีดีกว่าเดิมเยอะมาก ความอืมเขารู้จักกันแล้ว
นักแสดงแต่ละคนน่ะได้มี ซีนที่โชว์การแสดงของตัวเอง
เนาะถ้าเทียบกับในภาคแรก
ภาคแรกใช่ คือภาคแรกอย่างเงี้ยแล้วก็จะเน้นว่าเน้นไปที่ตัว
ตัวแย้มแย้ม
หยาตัวแย้มตัว
ตัวใช
ยักษ์ใช่ไหม่หลักๆ แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนทุกคนได้มีซีนในการที่จะ แสดงออกมาคือเออคือเรารู้สึกยิ่งตัวน้องเด็ก
ปล่อยของปล่อยของ <chuckles> น้องเด็ก
ยิ่งตัวน้องเด็กอ่ะต้องยอมรับเลยนะว่าเก่งการแสดงเก่งเก่งขึ้นมากในแง่ที่การที่ฉากที่จะต้องเล่นซีนอารมณ์ซีนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
สู้ เขาดีมาตั้งแต่ธี่หยดหนึ่งเลยนะ เก่งขึ้นมาก เล่นคนเดียวอ่ะเออแบบ imagine แบบ นึกภาพเล่นด้วยตัวเองอ่ะน้องแบบเก่งมาก
จริง จริงแล้วพี่เฟสก็ไม่ต้องพูดถึง
เนี่ยที่เออเป็นคนที่เรารอดูการแสดงเขาแบบ มากๆเลยอะ
คือเขาเป็นคนเล่นเต็มเล่นถึงมากอะแล้วพอมาเนี้ยมันก็จะมี ความเป็นพี่เฟสที่ออก่มาผ่านการแสดงผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ใช อืม แล้วพอเขาเข้าฉากกับณเดชน์อย่างเงี้ยเนาะแบบ
อืม
คือแบบมันสุดมาก
รับส่งอารมณ์กันถึงกันมากจริงๆพี่ยักษ์ก็คือเซ็กซี่มาก
แล้วพี่นัทพี่ยักษ์เป็นไงคะ เออ
เขินมาก
เออคือณเดชน์เล่นสุดเนาะแบบเขาใส่จัดหนักจัดเต็มแบบโหยอมมากเลยอะ
จริงจริงเราเลยรู้สึกว่าเออเป็น มันทำให้เรา จอยไปกับการดูหนังประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆคือเธอเอาตรงว่าไม่มีซีนอ่อมเลยจริง
เพลินอะ เออต้องบอกว่าจริงๆอะเราไม่ได้ expect ว่าหนังมันจะต้องน่ากลัวขนาดนั้นแต่ต้องบอกว่าไม่มีซีนที่ทำให้เราเบื่อเลยอะ
ๆจริง แล้วมันก็มีซีนให้เราสะดุ้งตกใจอยู่บ้างอะ
เออเออ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่แบบตุ้งแช่ขนาดแต่มันก็แบบเป็น
ใช่ มัน ซีนให้มาขับ <laughs> เออเป็นจังหวะที่ดี
มันเป็นจังหวะที่ดีอะนึกออกว่า เรารู้สึกว่าเออ
แล้วก็มีตัวละครมาให้เราแบบหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนในหนังฝรั่งอ่ะ
เออมีตัว ละครใหม่ๆมาเออจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า
มันเพลินดีอ่ะ
มันมีกลิ่นอายของความเป็น
หนังฝรั่งเหมือนกันนะเออ
หนังฝรั่งสูงมากในแง่ของ mood หรือว่าการหรือว่าแบบ
อืม
จังหวะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์นั้นซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ
ใช่ แต่เส้นเรื่องมันก็แบบเฮ้ยมันก็โอเคนะถึงว่าสิ่งที่เขาแบบแต่งต่อขยายมาจากธี่หยดหนึ่งอะซึ่งเป็นเรื่องราวที่แบบเออมันก็ต่อกันดีอะ
เออแล้วมันเรา
คล้ายๆเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ
จุด
หรืออาจจะเป็นจุดหลังจากนั้นต่อมาก่อนที่ว่าเขาจะแบบ
เรา เออมัน ก็มันมีทั้ง
อืม
ที่มาแล้วก็บทสรุปของเรื่องคือ
ใช่ไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคน แบบเหมือนกับว่ามันเป็นการให้คำตอบของทุกคนว่า
อีกคนตัวเนี้ย
อีผีตัวเนี้ยมาที่มีที่มาอะไรยังไงแล้วก็จุดจบของมาจุดจบของเรื่อง
มันยังไง มันจะตายไหม อืม จะมีวันจุดจบไหมเอออะไร
อะไรอย่างเงี้ยเออก็ ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าทุกคนน่าจะเพลิดเพลินได้อะ
เพราะเราชอบมาก
จริงๆเออเธอฉันชอบมากคือเรารู้สึกว่าเราอ่ะดูรอบดึกมากแต่ว่าคนดูยังเต็มโรงอยู่เลยอ่ะ
<laughs> ชอบมาก ใช่คนดูยังเต็มโรงเลยอะ
จริงแล้วเราเนาะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ ด้วยความที่พอเส้นเรื่องมันแข็งแรงอะนึกออกไหม
อืมมันเลยเล่นได้เยอะแล้วคือเขาแบบเขาเต็มที่กับในทุกทุกคือเม็ดเงินที่มันลงไปอะคือมันสัมฤทธิ์ผลออกมาเป็นผลงานที่แบบคนดูแบบพอใจอะนึกออกปะ
จริง
คือเต็มใจที่จะจ่ายเพื่อที่จะมาแบบมาดูจอใหญ่แล้วมาดูการแสดงแบบของนักแสดงทุกคนแบบชัดๆจัดเต็มแล้วก็แบบ ภาคนี้ได้น้องมีนมาด้วยเนาะ
เออน้องมีนมาเล่น
ใช่น้องมีนมาเล่นด้วยก็คือทุกคนแบบเล่นแบบสนุกมากอะ
จริงแล้วแบบแล้วยิ่งพอในตอนท้ายของเรื่องอะในตอนท้ายๆของเรื่องอะ
อืม อืม
เราตื่นเต้น
เนาะ
ตื่นเต้นไปกับด้วยบรรยากาศด้วยฉากของเรื่องในตอนท้ายอ่ะ
อืม ใช่ใช่
มันยิ่งบิวอารมณ์ให้คนดูและยิ่งพอเราดูในโรงอ่ะภาพมันใหญ่เสียงมันชัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบโห
มันชัด เออ ใช่
เต็มที่มาก
อยากให้มาสนับสนุนผลงานกันเนาะหมายถึงว่ามาดูกันในโรงแบบจะได้แบบรับบรรยากาศแบบเต็มเต็มรอบทิศทางจริงๆนะคะ
ใช่ อรรถรสเต็มทิศทางทั้งภาพทั้งเสียงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ที่รู้สึกว่า
ใช่
ควรค่าแก่การบอกต่อแล้วเกิดว่าใครที่เป็นแฟนธี่หยดตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้วอะ
เออ เออภาคแรกอ่ะ
นี่ว่ามาดูอะแล้วมันจะเติมเต็มแล้วมันจะ
ใช่มันจะ มันจะ fulfill นะ
fulfill ความรู้สึกของเราที่จากภาคหนึ่งมาแล้วมาภาคสอง
อืม อืม ถูกต้อง
และเพลงประกอบก็เพราะมาก
เนาะเพลงประกอบเพราะมาก
ใช่เพลงประกอบเพราะมากเลยรู้สึกว่าเพลินมากเลย
และอีเพลงนั้นก็ยังหลอนอยู่เลยนะโปรดเธอดวงใจอ่ะ
เออโปรดเถิดดวงใจเออ คือกิมมิคภาคหนึ่งอ่ะเขาก็ยังคงเอามาใส่ในภาคนี้อยู่
เออเอา มาใส่ภาคแล้วมันก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะ
ใช่ จริง
มันจะมีฉากในโรงแรมแล้วแบบเพลงนี้มันขึ้นมา
ใช่
แล้วมันก็จะแบบทำให้เรารู้สึกโหขนลุกมากเลยอะเพลงเนี้ย
จริงมัน กิมมิคต่างๆที่ยังอยู่ในภาคหนึ่งอ่ะมันก็ยัง
เขาก็ยังไม่ทิ้งนะ
เอยเขาก็ยังไม่ทิ้งแล้วมันก็ยังเพิ่มให้เราระลึกถึงเหตุการณ์ flashback
ใช่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในภาคหนึ่ง
ต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยหรือว่าในช่วงหยุดยาว
ใช่เออ
หยุดยาว long weekend เนี่ย
ก่อนกลับมาทำงานนะคะ
นะคะก็ใครที่ยังไม่มี plan ไปไหนก็แวะมาชมภาพยนตร์ธี่หยด2ได้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
ใช่เลยค่ะ
หลากหลายรอบหลากหลายโรงแน่นอน
ถูกต้องน่าจะเข้าโรงทั่วประเทศไทยอย่างแน่นอนนะคะ
นะ ใช่ค่ะ
และคิดว่ารายได้ก็น่าจะทะลุ100 ล้านไปไกลแล้วนะตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะเขาก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับธี่หยด2นะคะสำหรับการรีวิวในวันนี้เนาะ
ใช่ตอน
สดๆออกจากโรงเลยตอนตีหนึ่งนะคะทุกคน
<laughs> ตอนตีหนึ่งนะคะทุกคน ใครไปดูมาแล้วนะคะมาเมาท์มอยให้ฟังกันได้นะคะว่าคิดเห็นยังไงกับธี่หยด2นะจ๊ะทุกคนคอหนังสยองขวัญและคอหนังแอคชั่น
มาเม้าท์มอยกันได้
<laughs> ห้ามพลาดนะจ๊ะสำหรับ WatchWhy Review วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะในเรื่องหน้าในคอนเทนต์หน้านะจ๊ะ
ค่ะ ขอลาไปก่อน ค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า